แสงแดดยามบ่ายของเมืองชายทะเลทางใต้สาดส่องลงบนหลังคาร้านอาหารตามสั่งเล็ก ของคำปันชายวัยกลางคนผิวคล้ำเข้มร่างสันทัด แต่ดูแข็งแรงจากการทำงานหนักดวงตาของเขา แม้จะชายแววเหนื่อยล้า แต่ก็ยังคงมีประกายแห่งความมุ่งมั่นซ่อนเร้นอยู่ เสื้อมอฮอมสีมอซอที่เขาสวมใส่ดูเก่าแต่สะอาดสะอ้าน วันนี้ก็เหมือนทุกวัน เขาตั้งหน้าตั้งตาผัดข้าวผัดกะเพรากลิ่นหอมชุยอยู่ในครัวเล็กๆเหงื่อเม็ดโป่งผุดพรายตามลายผมและหน้าผาก แต่แล้วเสียงมอเตอร์ไซค์คุ้นหูก็แล่นมาจอดหน้าร้านคำปันชะงักมือเล็กน้อย ก่อนจะถอนหายใจแผ่วเบา มาแล้วหรือ เขาพึมพำกับตัวเองเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลูกค้าประจำร่างท้วมในเครื่องแบบตำรวจสีกากีที่รีดเรียบ กริบก้าวลงจากรถมอเตอร์ไซค์สารวัตรอิทธิพลชายวัยกลางคน ผิวข้างขาวใบหน้าอิ่มเอิบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และแฝงความโลภ นาฬิกาทองเรือนใหญ่บนข้อมือซ้าย สะท้อนแสงแดดแวววาวตามมา ด้วยลูกน้องคู่ใจอีกสองนายหมู่เดช ร่างสูงใหญ่หน้าตาทะมึงทึงและหมู่ชายรูปร่างผอมบางกว่า แต่ปากจัดชอบพูดจายาวเย ว่าไงดำเดือนนี้พร้อมหรือยัง สารวัตรอิทธิพลเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบนาบ แต่แฝงอำนาจคำว่าไอ้ดำ ที่เขาใช้เรียกคำปันเป็นประจำนั้น เสียดแทงหัวใจชาวอีสานผู้นี้ทุกครั้งที่ได้ยินคำปันวางตะหลิว เช็ดมือกับผ้าคีริว ที่เหน็บเอว เดินออกมาจากครัวด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขาก้มศีรษะเล็กน้อยตามมารยาทก่อนจะลงหยิบธนบัตรจำนวนหนึ่งที่เตรียมไว้ออกจากลิ้นชัก ยื่นส่งให้สารวัตรอิทธิพลอย่างเงียบงัน เรียบร้อยครับ สารวัตร สารวัตรอิทธิพลรับเงินมานับอย่างไม่รีบร้อน มุมปากยกยิ้มอย่างพึงพอใจ ดีมาก รู้หน้าที่อย่างนี้สิ ถึงจะทำมาหากินในถิ่นนี้ได้อย่างสบายใจ เขาตบไหล่คำปันเบาๆ แต่แฝงความหมายคมคู่ อย่าให้มีอะไรขาดตกบกพร่องล่ะ ไม่งั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน หมู่ชายที่ยืนอยู่ข้างๆหัวเราะเฮ้อใช่ครับสารวัตร พวกเราคอยดูแลความสงบเรียบร้อยให้ จะได้ค้าขายกันคล่องๆไงล่ะครับลุงดำ คำปันได้แต่ฝืนยิ้มรับไม่ตอบโต้อะไร เขาชินชากับพฤติกรรมเช่นนี้มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่เขาอพยพจากบ้านเกิดที่อีสาน มาตั้งรกรากทำมาหากินที่เมืองท่องเที่ยวชายทะเลแห่งนี้ เมื่อเกือบ 20 ปีก่อน เริ่มจากกรรมกรแบกหาม ค่อยเก็บหอมรอมริบ จนสามารถเปิดร้านอาหารเล็กแห่งนี้ได้ แต่ชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวัง ด้วยความเป็นคนซื่อและหน้าใหม่ในพื้นที่ จึงมักตกเป็นเป้าของเจ้าหน้าที่รัฐที่ฉ้อฉล โดยเฉพาะสารวัตรอิทธิพลและพวกที่คอยมารีดไถเก็บค่าดูแล เป็นประจำทุกเดือน หากเดือนไหนขัดสนจ่ายช้า ก็จะถูกกลั่นแกล้งสารพัดความทรงจำอันเจ็บปวดผุดขึ้น ในห้วงคำนึกของคำปันภาพของเมียรักนอนสม ด้วยอาการป่วยหนักเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นเขาไม่มีเงินมากพอที่จะพาเธอไปรักษาในโรงพยาบาลดีด้านท่วงที ส่วนหนึ่งเพราะความยากจนและอีกส่วน เพราะความเฉยเมยของระบบราชการที่มองข้ามคนตัวเล็กเนก อย่างพวกเขาสุดท้าย เธอก็จากไปทิ้งไว้ เพียงความรวดร้าวและบาดแผลลึกในใจของคำปัน มันเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้ได้ ไปโวยพวกเรา สารวัตรอิทธิพลสั่งลูกน้องก่อนจะหันมาทางคำปันอีกครั้ง แล้วอย่าลืมละ สิ้นเดือนหน้าเจอกัน แล้วทั้งสามก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับออกไป ทิ้งไว้เพียงฝุ่นควัน และความขุ่นข้องหมองใจให้คำปัน เข้ากำหมัดแน่น แววตาที่เคยอ่อนล้ากลับฉายประกายกร้าว เขาเดินกลับเข้าไปในครัว หยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กที่ซ่อนไว้ออกมา บรรจงจดรายละเอียดวันที่จำนวนเงิน และชื่อของตำรวจที่มารับเงินอย่างละเอียดถี่ถ้วน นี่ไม่ใช่แค่สมุดบัญชีส่วย แต่มันคือบัญชีแค้นที่เขาสะสมมานานหลายปี หลายคนอาจมองว่าคำปันเป็นเพียงพ่อครัวร้านตามสั่งผิวคล้ำคล้ำธรรมดาคนคนหนึ่ง ที่ยอมก้มหัวให้กับอำนาจมืด แต่ไม่มีใครรู้ว่าภายใต้ท่าทีสงบเสงี่ยมนั้นเขากำลังวางแผนบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ เขาใช้เวลาว่างจากการทำอาหารศึกษา หาความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นอย่างลับนับผ่านหนังสือเก่าและคลิปวิดีโอในอินเทอร์เน็ต ที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในตัวอำเภอ เขายังแอบเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีการบันทึกภาพและเสียงขนาดเล็กอย่างเงียบ รอคอยวันที่หลักฐานของเขาจะสมบูรณ์ พอที่จะโค่นล้มเครือข่ายอธรรมนี้ให้สิ้นซาก วันเวลาผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ ชีวิตของคำปัน ยังคงดำเนินไปเหมือนเดิม เขาเปิดร้านทำอาหารเก็บเงินและจ่ายส่วยให้สารวัตรอิทธิพลตรงเวลาทุกเดือน แต่เบื้องหลังนั้นแผนการของเขากำลังคืบหน้าไปทีละน้อย เขาเริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมทุจริตอื่นๆของสารวัตรอิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นการรับส่วยจากร้านค้าอื่น การปล่อยปละละเลยให้มีการพนันในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งการมีส่วนพัวพันกับธุรกิจสีเทาบางอย่าง เขารู้ดีว่า มันอันตราย แต่ความแค้นและความปรารถนาที่จะเห็นความยุติธรรม ทำให้เขากล้าที่จะเสี่ยงแล้ว วันหนึ่ง เหตุการณ์ที่คำปันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น สารวัตรอิทธิพลมีท่าทีร้อนรนผิดปกติ ข่าววงในแว่วมาว่าเขากำลังต้องการเงินก้อนใหญ่ไปใช้หนี้ พนันฟุตบอลที่เสียไปจำนวนมาก และเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือคำปันบ่ายวันนั้น ขณะที่คำปันกำลังเตรียมของสำหรับขายในช่วงเย็นหมูเดชกับหมูชัยก็บุกเข้ามาในร้านด้วยท่าทีคุกคามกว่าทุกครั้ง สารวัตรให้มาตามตัวลุงดำไปพบด่วน มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย หมูเดชพูดเสียงเข้มคำปันใจหายวาบเขารู้สึกได้ถึงลางร้าย แต่ก็พยายามควบคุมสีหน้าให้เป็นปกติ เรื่องอะไรหรือครับจ่า ไปถึงก็รู้เองแหละ อย่าลีลา หมู่ชัยพูดแทรกขึ้นอย่างรำคาญคำปันไม่มีทางเลือก เขาปิดร้านแล้วเดินตามตำรวจทั้งสองนาย ไปยังสถานีตำรวจภูธรประจำอำเภอที่ตั้งอยู่ไม่ไกล บรรยากาศภายในสถานี ดูอึมครึมและน่าอึดอัดกว่าปกติ เขาถูกพาตัวเข้าไปในห้องทำงานของสารวัตรอิทธิพล สารวัตรอิทธิพลนั่งไขว่ห้างอยู่หลังแต๊ะทำงานตัวใหญ่ นายหน้าเคร่งเครียด แต่แววตายังคงฉายความเจ้าเล่ห์เขาจ้องมองคำปันด้วยสายตาเหมือนเหยี่ยวมองเหยื่อ นั่งลงสิคำปัน สารวัตรอิทธิพลเอ่ยขึ้น น้ำเสียงเย็นชาคำปันนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม พยายามสงบสติอารมณ์ ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับแก สารวัตรอิทธิพลเริ่มเข้าประเด็น เมื่อคืนลูกน้องฉันไปตรวจค้นเจอของผิดกฎหมายในร้านแกวะ คำปันเบิกตากว้างด้วยความตกใจ อะไรนะครับ สารวัตร ร้านผมไม่มีของผิดกฎหมายแน่นอนครับ สารวัตรอิทธิพลหัวเราะในลำคอ อย่ามาทำไขสือหน่อยเลยหน้าคำปัน หลักฐานมันมัดตัวแกดิ้นไม่หลุดหรอก ทั้งยาบาทั้งเหล้าเถื่อน ถ้าเรื่องนี้ถึงศาลแกได้นอนคุกหัวโตแน่ คำปันหน้าซีดเผือดเขารู้ทันทีว่านี่คือแผนการของสารวัตรอิทธิพลที่จะยัดข้อหาให้เขาเพื่อรีดไถเงินก้อนใหญ่ สารวัตรครับ ผมบริสุทธิ์จริง ๆ นะครับ ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือของผิดกฎหมายพวกนั้นเลย เฮ้อใครๆก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เวลาจนตรอก สารวัตรอิทธิพลเยาะเย้ยแต่ฉันก็ไม่ใช่คนใจไม่ไสระกรรมอะไรนักหรอกนะ ถ้าแกอยากให้เรื่องนี้จบแบบเงียบ ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลให้เสียเวลาก็พอจะมีทางออกอยู่ ทางออกอะไรครับสารวัตรคำปันถามเสียงสั้น ก็แค่ ช่วยเหลือราชการนิดหน่อย สารวัตรอิทธิพลยิ้มมุมปาก สัก200,000 บาท เรื่องทุกอย่างก็จะเงียบหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แกก็กลับไปเปิดร้านขายข้าวผัดของแกได้ สบายใจเฉียบ200,000 บาท คำปันแทบทรุด เงินจำนวนมหาศาลขนาดนั้นเขาจะไปหาจากไหลำพังค่าส่วยรายเดือนก็หนักหนาสาหัสพอแล้ว นี่มันปล้นกันชัดทิน แต่ผมไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกครับ สารวัตรคำปันอ้อนวอน นั่นมันปัญหาของแกไม่ใช่ปัญหาของฉัน สารวัตรอิทธิพลพูดอย่างไม่ใยดี ฉันให้เวลาแก3 วันไปหาเงินมา ถ้าครบกำหนดแล้วยังไม่มีมาให้ฉัน ก็เตรียมตัวไปนอนคุกได้เลย อย่าคิดหนีละ เพราะแกหนีไม่พ้นแน่ ไอ้ดำอย่างแก มันก็แค่มดปลวกในสายตาฉันเท่านั้นแหละ คำพูดสุดท้ายเต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ของคำปันอย่างที่สุด คำปันนั่งตัวแข็งทื่อ ความโกรธแค้นพุ่งพล่านอยู่ในอก แต่เขาก็พยายามค่อมมันเอาไว้ เขาเงยหน้ามองสารวัตรอิทธิพลด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ผมขอเวลาหน่อยนะครับ สารวัตรผมจะพยายามหาเงินมาให้ได้ ขณะที่พูดนั่นเอง มือข้างหนึ่งของคำปันที่วางอยู่ใต้โต๊ะ ได้แอบปลดบันทึกเสียงบนโทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กๆที่เขาซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกงอย่างแนบเนียน เขาเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์เช่นนี้มานานแล้ว ดีมาก ฉันชอบคนว่านอนสอนง่าย สารวัตรอิทธิพลยิ้มอย่างพอใจ จำไว้3 วันเท่านั้น คำปันเดินออกจากสถานีตำรวจด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เขาไม่ได้หวาดกลัวเหมือนที่แสดงออกไป แต่ในใจของเขากำลังคำนวณแผนการคานต่อไปอย่างรวดเร็ว เขารู้ดีว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเขาที่จะโค่นล้มสารวัตรอิทธิพล และพวกให้ได้แทนที่จะไปวิ่งเต้นหาเงินตามที่รับปากคำปันกลับตรงไปยังที่ซ่อนลับของเขา มันคือห้องเก็บของเล็กๆ หลังร้านที่เขาดัดแปลงไว้เป็นอย่างดี เขาเปิดหีบเหล็กใบเก่าที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ออกภายในนั่น เต็มไปด้วย คลังหลักฐาน ที่เขาสะสมมาตลอดหลายปี ทั้งสมุดบัญชีส่วยที่บันทึกรายละเอียดการจ่ายเงินของตัวเอง และเพื่อนบ้านร้านค้าละแวกนั้น ที่กล้าเสี่ยงให้ข้อมูลกับเขาอย่างลับๆ คลิปเสียงและคลิปวิดีโอสั้นๆที่เขาแอบบันทึกไว้ในโอกาสต่างๆที่สารวัตรอิทธิพลและลูกน้องมาข่มขู่หรือรับเงิน ภาพถ่ายลับที่แสดงถึงพฤติกรรมทุจริตอื่นของสารวัตรอิทธิพล เช่นการไปนั่งร่วมโต๊ะกับเจ้าของบ่อนการพนัน หรือการใช้รถหลวงไปทำธุระส่วนตัว คำปันหยิบหลักฐานทุกชิ้นออกมาจัดเรียงอย่างเป็นระบบ เขารู้ดีว่าหลักฐานเหล่านี้มีน้ำหนักมากพอที่จะมัดตัวสารวัตรอิทธิพลและพวกให้ดิ้นไม่หลุด แต่ปัญหาคือ เขาจะนำหลักฐานเหล่านี้ส่งไปถึงมือผู้มีอำนาจที่สูงกว่า และซื่อสัตย์ได้อย่างไร ในเมื่อตำรวจในท้องที่ก็ล้วนแต่เป็นพวกพ้องของสารวัตรอิทธิพลทั้งนั้น แล้วเขาก็นึกถึงชื่อของนายตำรวจคนหนึ่งที่เขาเคยได้ยินกิตติศัพท์ความตรงชินมาจากคนรู้จักที่กรุงเทพ ท่านรองผู้การประกิตนายตำรวจระดับสูง จากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB ผู้ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต และไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆ คำตัดสินใจว่านี่คือความหวังเดียวของเขา เขาใช้เวลาทั้งคืนในการคัดลอกหลักฐานทั้งหมด ลงในแฟลชไดรฟ์และทำสำเนาเอกสารต่างๆ อย่างรอบคอบ วันต่อมาเขามอบหมายให้หลานชายคนสนิทที่ไว้ใจได้นำหลักฐานทั้งหมดเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อนำไปมอบให้กับท่านรองผู้การประกิตโดยตรง พร้อมกับจดหมายอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเขียนขึ้นด้วยลายมือของตัวเอง หัวใจของคำปันเต้นระทึก เขารู้ว่าเขากำลังเล่นกับไฟ หากแผนการนี้ล้มเหลว ชีวิตของเขาและหลานชายอาจตกอยู่ในอันตราย แต่เขาก็ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เขาจะไม่ยอมให้ความยุติธรรมอยู่เหนือความถูกต้องอีกต่อไป2 วันผ่านไปอย่างเชื่องช้า และเต็มไปด้วยความตึงเครียด คำปันยังคงเปิดร้านตามปกติ แต่ในใจของเขาร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุม สารวัตรอิทธิพลส่งลูกน้องมาตามทวงเงินทุกวัน แต่คำปันก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยอ้างว่ายังหาเงินไม่ได้ทำให้สารวัตรอิทธิพลเริ่มสงสัย และแสดงท่าทีคุกคามหนักขึ้น แกกำลังเล่นตลกกับฉันอยู่หรือเปล่าคำปัน สารวัตรอิทธิพลโทรศัพท์มาข่มขู่ด้วยตัวเอง ถ้าพรุ่งนี้แกยังไม่มีเงินมาให้ฉันแอกได้เห็นดีกันแน่คำปันวางสายโทรศัพท์โดยมือที่สั่นเทา เขามองออกไปนอกหน้าต่างร้านอย่างไร้จุดหมายความหวังของเขา เริ่มริบหรี่หรือว่าท่านรองผู้การประกิตจะไม่ได้รับหลักฐานหรือไม่ เชื่อในสิ่งที่เขาส่งไปแล้วในที่สุด วันที่3วันที่สารวัตรอิทธิพลขีดเส้นตาย ให้คำปันนำเงินมาให้ ก็มาถึงคำปันแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดเดิมที่เขาใส่เป็นประจำ เขาไม่ได้เตรียมเงินไปแม้แต่บาทเดียว แต่สิ่งที่เขาเตรียมไปคือความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในความยุติธรรม เขาเดินไปที่สถานีตำรวจด้วยท่าทางสงบ แต่หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก เมื่อไปถึงสารวัตรอิทธิพลหมู่เดชและหมู่ชัยนั่งรออยู่แล้วในห้องทำงานด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดี เตรียมพร้อมที่จะรับเงินก้อนโตว่าไงคำปัน ได้เงินมาครบหรือยังล่ะ สารวัตรอิทธิพลเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยคำปันมองหน้าสารวัตรอิทธิพลนิ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆผมไม่มีเงินมาให้สารวัตรหรอกครับ สีหน้าของสารวัตรอิทธิพลเปลี่ยนเป็นทะมึงทึ่งทันที แกหมายความว่ายังไง คำปันวางสายโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นเทา เขามองออกไปนอกหน้าต่างรางร้านอย่างไร้จุดหมายความหวังของเขาเริ่มริบหรี่ หรือว่าท่านรองผู้การประกิตจะไม่ได้รับหลักฐานหรือไม่เชื่อในสิ่งที่เขาส่งไปแล้ว ในที่สุดวันที่3วันที่สารวัตรอิทธิพลขีดเส้นตายให้คำปันนำเงินมาให้ ก็มาถึงคำปันแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดเดิมที่เขาใส่เป็นประจำ เขาไม่ได้เตรียมเงินไปแม้บาทเดียว เขาตวาดลั่นแกกล้าลองดีกับฉันงั้นหรือ หมู่เดชกับหมู่ชายลุกพรวดขึ้นเตรียมจะเข้ามาสั่งสอนคำปันตามคำสั่ง แต่แล้ว เสียงไซเรนรถตำรวจหลายคันดังแหวกความเงียบเข้ามาใกล้สถานีอย่างรวดเร็วตามมาด้วยเสียงเอียดของล้อรถที่เบรกกระทันหัน ประตูห้องทำงานของสารวัตรอิทธิพลถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรงร่างสูงซาในเครื่องแบบตำรวจเต็มยศของท่าน รองผู้การประกิตก้าวเข้ามาพร้อมด้วยตำรวจจากส่วนกลางอีกหลายนายทุกคนมีอาวุธครบมือ บรรยากาศในห้องพลันเปลี่ยนเป็นตึงเครียดถึงขีดสุด สารวัตรอิทธิพล ผมรองผู้การประกิตจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขอเข้าตรวจค้นและควบคุมตัวคุณในข้อหาทุจริตต่อหน้าที่เรียกรับสินบนและใช้อำนาจในทางที่ผิด นี่หมายค้นและหมายจับครับ ท่านรองผู้การประกิตพูดด้วยน้ำเสียงตรงอำนาจพร้อมกับยื่นเอกสารให้สารวัตรอิทธิพลดูสารวัตรอิทธิพลหน้าซีดเผือดเป็นไก่ต้มเขาอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกดวงตาเบิกกว้างยังไม่เชื่อสายตาอำนาจและบารมีที่เคยมีบัดนี้มันพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ไม่ ไม่จริง พวกคุณเข้าใจผิดแล้วผมไม่ได้ทำอะไรผิด สารวัตรอิทธิพลพยายามปฏิเสธเสียงสั่นเครือ เขาพยายามจะโทรศัพท์หาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้ความคุ้มครอง แต่ก็ถูกนายตำรวจนายหนึ่งเข้ามายึดโทรศัพท์มือถือไป เรามีหลักฐานมัดตัวคุณแน่นหนา สารวัตรอิทธิพลท่านรองผู้การประกิตพูดพลางเหลือบมองไปทางคำปั่นที่ยืนนิ่งอยู่มุมห้อง ทั้งพยานบุคคลทั้งคลิปเสียงการข่มขู่เรียกรับเงินและบัญชีส่วยที่คุณเรียกเก็บจากชาวบ้านมานานหลายปี แล้วท่านรองผู้การประกิตก็สั่งให้ลูกน้องเปิดคลิปเสียง ที่คำปันบันทึกไว้ ในวันที่ถูกสารวัตรและอิทธิพล เรียกไปข่มขู่เสียงของสารวัตรอิทธิพลที่พูดจาโอ้อวด และเรียกรับเงิน200,000 บาท ดังลั่นห้องสร้างความตกตะลึง ให้กับตำรวจท้องที่คนอื่นที่เริ่มที่ระย่อยกันเข้ามา มุงดูเหตุการณ์หมู่เดชกับหมู่ชัยพยายามจะหลบหนีแต่ก็ถูกนายตำรวจจากส่วนกลางเข้าควบคุมตัวไว้ได้ทัน ควันสีหน้าของทั้งคู่ เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง นี่มันเรื่องอะไรกัน ใคร ใครมันกล้าทำกับฉันแบบนี้ สารวัตรอิทธิพลตะโกนอย่างบ้าคลั่ง สายตาของเขากวาดมองไปรอบห้อง ก่อนจะมาหยุดอยู่ที่คำปั้น แก แอใช่ไหมดำ แกมันเป็นคนทำใช่ไหม คำปันมองตอบสารวัตรอิทธิพลด้วยแววตาที่สงบนิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกเหนือกว่าเขายังคงไม่พูดอะไร แต่รอยยิ้มบางที่ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา มันคือคำตอบที่ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ การจับกุมสารวัตรอิทธิพลและพวกดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ท่านรองผู้การประกิตสั่งให้มีการตรวจค้นห้องทำงาน และบ้านพักของสารวัตรอิทธิพลทันที ซึ่งก็พบเงินสดจำนวนมาก